ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ชาญณรงค์ใกล้ได้เวิร์คพอมิตจ่อเดบิวต์ลีกสเปนแล้ว โดยทางอูนิออนอาเดเบ้ทำเอกสารยื่นขอ Work Permit ให้น้องหนึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วไปยังกระทรวงแรงงานของสเปนแล้ว มั่นใจไร้ปัญหาเหลือเพียงแค่รอใบรับรองอย่างเป็นทางการเท่านั้น ซึ่งชาญณรงค์พรหมศรีแก้วกองกลางดาวรุ่งของชลบุรี เอฟ ซี ที่ปล่อยไปให้กับทางอูนิออนอาดาเบทีมในระดับลีกาสี่ของสเปนยืมไปใช้งานจนจบฤดูกาลยังไม่ได้มีโอกาสในการลงเล่นในช่วงต้นฤดูกาลนี้เนื่องจากติดปัญหาเรื่องการขอใบอนุญาตการทำงานหรือ Work Permit เหตุจากความล่าช้าในการประสานงานของทางสโมสรและก็หน่วยงานที่ประเทศสเปน ทว่าล่าสุดทีมงานข่าวได้รับการเปิดเผยจากทางบริษัท Lucky Star ผู้ดูแลของน้องหนึ่งยืนยันแล้วว่าตอนนี้ขั้นตอนการยื่นขอใบ Work Permit เนี่ยคืบหน้าไปมากแล้วโดยทางต้นสังกัดได้ส่งเอกสารทั้งหมดไปให้กระทรวงแรงงานของสเปนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งไม่น่าติดปัญหาอะไรและคาดการณ์กันว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะได้ใบรับรองอย่างเป็นทางการแล้วเพื่อที่ดาวเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้จะได้มีโอกาสลงสนามในประเทศสเปนได้อย่างเร็วที่สุดคือช่วงสัปดาห์นี้ สำหรับทางอูนิออนอาดาเบฤดูกาลนี้แข่งมาแล้วสามนัดมีผลงานชนะไปสองเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีทั้งหมดเจ็ดแต้มรั้งจ่าฝูงของเซกุนดาดิวิชั่น อาร์ เอฟ ที เอฟ ลีกาสี่และเกมต่อไปจะมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาบันกาเนโรทีมอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าหนูชาญณรงค์พรหมศรีแก้วคนนี้ให้ได้เล่นในลีกของสเปนกันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ปาร์คฮังซอเปิดใจครั้งแรกถึงทีมอาเซียนหลังผลงานการจับฉลาก เอ เอฟ เอฟ Cup ในครั้งนี้ โดยงานนี้ผลการจับฉลากแบ่งสาย เอ เอฟ เอฟ นะฮะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีมชาติเวียดนามนั้นอยู่กลุ่ม บี ร่วมสายกับทางมาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา และก็ลาว ส่วนทีมชาติไทยนั้นอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมสายกับทางฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และก็ผู้ชนะระหว่างบรูไนกับติมอร์เลสเต้โดยล่าสุดทางปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้เฮดโค้ชใหญ่ของทีมชาติเวียดนามได้เปิดใจครั้งแรกถึงผลการจับฉลาก เอ เอฟ เอฟ Cup ของการแข่งขันถ้วยใหญ่ที่สุดของอาเซียนโดยระบุมาว่าผลการจับฉลากนั้นเป็นเรื่องปกติพร้อมกับบอกว่าทีมในอาเซียนมีศักยภาพใกล้เคียงกันเวียดนามจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มให้จงได้ หลังจากนั้นจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศ โดยเขาได้บอกว่าจะเห็นได้เลยว่ายกเว้นทีมชาติบรูไนและก็ทีมชาติติมอร์เลสเต้ซึ่งต้องจับฉลากเพื่อจะแข่งขันในรอบเพลย์ออฟ โดยทั่วไปทีมในอาเซียนมีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน ดังนั้นผมคิดว่าผลการจับฉลากครั้งนี้เป็นเรื่องปกตินะ ในกลุ่ม บี ที่เวียดนามอยู่นั้นล้วนเป็นคู่ต่อสู้ที่ยาก เหล่านั้นจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุด และเป้าหมายแรกก็คือต้องผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มให้จงได้ก่อน จากนั้นเราจะเข้ารอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศให้จงได้ ทั้งนี้การแข่งขัน AFF Cup สองพันยี่สิบเอ็ด จะเริ่มฟาดแข่งกันระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า โดยแชมป์ล่าสุดก็คือทีมชาติเวียดนามในปี สองพันสิบแปด ส่วนไทยเป็นแชมป์รายการนี้ครั้งล่าสุดในปี สองพันสิบหก ในยุคของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ส่วนประเทศเจ้าภาพรอประกาศอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง โดยจะมีไทย กัมพูชา และก็สิงคโปร์ เป็นสามชาติเต็งเจ้าภาพในครั้งนี้ เอาละผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ ทางปาร์คฮังซอบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาเนี่ยมั่นสัญญาว่าเขาจะผ่านเข้ารอบรองและก็เข้ารอบชิงให้จงได้ ถือว่างานนี้เป็นการประกาศศักดาไปในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไทยนะฮะอย่าได้ประมาทพวกเขาเป็นอันขาด เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนอาเซียนทึ่งกับฟอร์มเวียดนามต่อกรกับทีมอันดับห้า แรงกิ้งของโลกได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของแฟนบอลอาเซียนทึ่งในฟอร์มของเวียดนามนะฮะในเกมฟุตซอลที่สามารถต่อกรกับอันดับที่ห้าของแรงกิ้งโลกในครั้งนี้ โดยคอมเมนต์ที่หนึ่งได้บอกว่าเวียดนามเก่งนะ เพราะทุกคนรู้ว่ารัสเซียเก่งแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามกลายเป็นความภาคภูมิใจของคนเอเชียไปแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามพยายามอย่างหนักแต่ไม่มีโชคต้องหยุดที่รอบนี้ ไทยนั้นกำลังเข้าสู่สังเวียน เราคาดหวังพวกคุณจากเวียดนามอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาด้วยความเคารพเวียดนามพวกคุณแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมฟุตซอลโลกผลงานยอดเยี่ยมขอแสดงความนับถือนะ คอมเมนต์ต่อมาสุดยอดแห่งนักสู้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับฟุตซอลรัสเซียฉันภูมิใจตัวของคุณทีมฟุตซอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามทำได้ดีนะและก็ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมากลับมาบ้านเวียดนามคุณคือทีมดีที่สุดในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาฟุตซอลเวียดนามคุณสามารถปรับปรุงได้อย่างรวดเร็วทำให้อาเซียนภาคภูมิใจขอแสดงความนับถือในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาจงเดินหน้าต่อไปเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาแมตช์ต่อไปขอให้โชคดีไทยแลนด์สร้างความภูมิใจให้กับทางอาเซียนของเรานะ คอมเมนต์ต่อมาการกอดและก็จับมือของโค้ชชาวไทยกับทางเวียดนามนั้นสวยงามมากเราแพ้แต่ไทยพยายามจะชนะฉันเชื่อมาว่าพวกคุณทำได้ดีกว่าเรา คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามก้าวหน้าไปมากตั้งแต่นัดที่พบกับทางรัสเซียเมื่อห้าปีที่แล้วทำได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเราภูมิใจในสิ่งที่คุณทำเวียดนามยิ่งใหญ่จริงๆคอมเมนต์ต่อมานักเตะเวียดนามเก่งมากเดินหน้าประเทศไทยต่อไปขอให้โชคดีนะ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าจะได้เห็นไทยในรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นว่านี่ก็เป็นคอมเมนต์ของทางแฟนๆอาเซียนนะฮะที่ได้เห็นความสามารถของทีมฟุตซอลทีมชาติเวียดนามที่สามารถต่อกรทีมอันดับที่ห้า ranking ของโลกรัสเซียนี้ได้แบบไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับถือว่างานนี้ยกนิ้วโป้งให้เลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับสกอตยอมรับไทยแกร่งแต่โฟกัสคู่แข่งทุกทีมนะ โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่ารายการ เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบ ที่เลื่อนการแข่งขันมาทำการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี หกห้า ล่าสุดนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาทำการจับฉลากแบ่งสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง สิบเอ็ด ทีมจากอาเซียนต่างพร้อมกลับมาร่วมฟาดแข้งฟุตบอลรายการนี้กันแบบทั่วหน้าเลยนะ โดยงานนี้กรุ๊ป A ก็จะมีไทย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน หรือติมอร์เลสเต ส่วนกรุ๊ป B นั้นก็จะมีเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา และก็ลาว โดยทางสกอตต์คูเปอร์กุนซือทีมชาติฟิลิปปินส์ ชาวอังกฤษที่เคยทำงานในลีกไทย ได้เผยถึงผลการจับฉลากในครั้งนี้มาว่า ผลจับฉลากที่ออกมาคล้ายปี สองพันสิบแปด ไทย สิงคโปร์ และก็ติมอร์ โดยที่เมียนมาเข้ามาแทนที่อินโดนีเซีย ผลการจับฉลากเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะเหล่านั้นจะเล่นกับ สาม ทีมที่เคยพบกันเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เกมที่ง่ายในทุกนัด ไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่ม แต่ก็ยังมีอีก สาม ทีม ไม่คิดว่าเรานั้นควรจะโฟกัสแค่ไทย แต่ฟิลิปปินส์นั้นต้องแสดงออกมาเรื่องของความเข้มข้นในการลงเล่นในทุกเกมอยู่แล้ว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติฟิลิปปินส์ เอ เอฟ เอฟ Championship สองพันยี่สิบ รอบแรกวันที่ แปด ธันวาคม พบกับทางสิงคโปร์ รอบที่ สอง สิบเอ็ด ธันวาคม พบกับทางบรูไน รอบ สาม วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พบกับทางไทย และรอบที่ สี่ วันที่ สิบแปด ธันวาคม พบกับทางเมียนมาครับนะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ สกอตต์คูเปอร์บอกว่าไม่ต้องไปโฟกัสที่ไทยมากมาย เพราะเราเคยเจอกันมาแล้ว ควรจะโฟกัสทีมอื่นๆด้วยนะฮะ ซึ่งงานนี้เป็นการประมาทไทยอย่างแท้จริง เดี๋ยวเจอกัน สกอตต์คูเปอร์ แต่ตอนนี้ไทยยังไม่มีกุนซือเลย ก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรมากมายไปกว่านี้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บังคับฟุตบอลไทยครับ ฟุตบอล